สวัสดีครับจากณัฐนะครับ วันนี้นะครับผมมีรถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆ สดๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นรถเกี่ยวยันม่า AW 82V นะครับ ตัวนี้รถจดทะเบียนปี 61 นะครับ เป็นรถรองกระสอบใช้งานเพียง 1,000 กว่าชั่วโมงแค่เท่านั้นนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ ราคาเพียง 189,000 บาทนะครับ 189,000 บาทนะครับ เดี๋ยวพาไปดูสภาพรอบๆคันนะครับ เดี๋ยวผม test run ให้ดูนะครับ เพิ่งมาถึงนะครับ ยังไม่ทันได้ล้างน้ำเลยนะครับ ใครที่อยากได้รถเกี่ยวสภาพไม่ถึง 200,000 แต่ว่าเป็นรถปีใหม่ๆนะครับ แท็กสวยทั้งสองข้างนะครับ แท็กสวยทั้งสองข้าง ตรงนี้นะครับ ฝาตรงนี้มันผุเฉยๆนะครับ แต่ว่าข้างในไม่มีผุนะครับ ข้างในไม่มีผุนะครับ ตะแกรงสวยนะครับ พวกตะแกรงร่อนต่างๆนะครับนี่ ตะแกรงต่างๆสวยนะครับ นี่สวยๆใหม่ๆเลยนะครับ แท็กไม่มีรอยนะครับ แท็กไม่มีรอยรุ่นนี้จะเป็นรุ่นรองกระสอบนะครับ รุ่นรองกระสอบเป็นตัวสูงนะครับอ่ะ ปีนะครับ ปี 2561 นะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนครบพร้อมนะครับ 1,897 ชั่วโมงงานครับ ปากเดิมคอเดิมเสาตู้เสาคอไม่มีหักไม่มีแตก เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมรีวิวทดสอบระบบนะครับ เกี่ยวให้ดูนะครับ ใครสนใจ 189,000 ขายเป็นเงินสดเท่านั้นนะครับไป ครับ สวยๆพร้อมใช้งานครับ 189,000 บาทนะครับ เป็นรถรุ่นรองกระสอบนะครับ ของค่ายยันม่านะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นตัวสูงใช้งานดีด้วยนะครับ สนใจติดต่อสอบถามมาครับ 0918611191 ครับ